รางวัลต่อไป มือถือ โทรศัพท์มือถือ โต๊ะที่ 124 เมาซะแล้ว ยังจะวีดอยู่ ฮ่า ไปทับเก้าอี้ คุณเตะเก้าอี้หัก ปรับ 124 ครับ เจ้าของเชิญครับ 124 อันนี้ iPad แท็บเล็ต แท็บเล็ต เลขที่ออกโต๊ะที่ 085 085 ครับ 085 เชิญครับ 085 Kipas. พัดลมครับ พัดลม 148 148 ครับ 148 148 Siap kenyang nasi lupa pi robo bo. เชิญครับ 148 พัดลม ต่อไปเป็นพัดลม 078 078 078 เชิญครับ โทรศัพท์มือถือ Infinity โต๊ะที่ 070 070 ครับ อีกเครื่องหนึ่งโทรศัพท์ เชิญ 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 085 มาหน่อย 085 085 เดี๋ยว นี่ 079 ไม่ยกมือซะแล้ว 079 กล่องดอกไม้สีแดง มีอะไรข้างในไม่รู้ กล่องสีแดงครับ หมายเลข 170 โต๊ะที่ 170 ครับ เลขที่นั่ง 1696 170 โต๊ะที่ 170 เลขที่นั่ง 1696 นี่ ครับ 0875 โต๊ะที่ 088 นะครับ รางวัลออกไปนานแล้ว พัดลมจะดึงแล้ว โต๊ะที่ 088 เลขที่นั่ง 0875 088 ครับ เลขที่นั่ง 0875 Halo. พัดลม พัดลม 170 นี่ 170 นะ 088 นี่ ต่อไปครับ โต๊ะที่ เลขงามจังของนี้ 191 โต๊ะที่ 191 เลขที่นั่ง 1908 Gitu. พัดลมแล้ว พัดลม พัดลม แจก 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 เลขที่ 148 เลขที่นั่ง 1478 โต๊ะที่ 148 เลขที่นั่ง 1478 อันนี้ครับ พัดลม ต่อไป พัดลม ตรงนี้หรอก โต๊ะที่ 119 เลขที่นั่ง 1189 ต่อไปครับ พัดลมครับ พัดลม โต๊ะที่ 083 เลขที่นั่ง 0830 ต่อไปครับ พัดลมโต๊ะที่ 077 เลขที่นั่ง 0768 0768 หยิบกันไม่ทันเลย เอา แจก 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 เอา รับไป รับไป เลขอะไรวะ 191 191 1908.